คุณกำลังรับฟัง Business Today Podcast. You are listening Business Today Podcast.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยงค่ะ รายการที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพร่างกาย จิตใจ ความสวยความงาม อาหารการกิน สุขภาพของคนทำงาน การพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมดีๆ รวมถึงยกตัวอย่างเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ณ ขณะเวลานั้นๆหรือมีเหตุการณ์อะไร เราจะได้หยิบยกมาพูดคุยกันในรายการนี้นะคะ อย่างวันนี้ค่ะ จะหยิบยกเหตุการณ์สองกรณีที่ยังคงวิกฤตอยู่ และเราก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลกันนะคะ นั่นคือเรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ COVID-19 และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพตาของเราหรือเปล่า ดวงตาของเราเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลอย่างดีเพื่อที่จะให้อยู่กับเราจนกระทั่งชั่วชีวิตของเรานะคะ จะมาคุยกับอาจารย์หมอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาเป็นจักษุแพทย์ชื่อดัง มาคุยถึงสองเรื่องนี้ค่ะว่าเราจะป้องกันจะดูแลตัวเองอย่างไรกับสองวิกฤตที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเรานะคะ คุยกับศาสตราจารย์วุฒิคุณนายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์หัวหน้าศูนย์ตาธรรมศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และอาจารย์ยังเป็นประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยค่ะ อาจารย์หมอศักดิ์ชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผู้ฟังด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะขอคุยกับอาจารย์สองเรื่อง เรื่องแรกเลยคือเรื่องของการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ครับ
COVID-19 กับดวงตาของเรา
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ การติดเชื้อไวรัสเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันมักจะติดโดยเฉพาะไวรัสกลุ่มโคโรนาไวรัสเนี่ย มันจะติดเมื่อมีการสัมผัสกับเยื่อเมือกของร่างกาย
ค่ะ
นะครับ เช่นกรณีที่เราได้ยินอยู่ทั่วไปก็คือการหายใจเข้าไปสู่โพรงจมูกลงไปที่บริเวณปอดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อที่บริเวณปอดนะครับ
อืม
นอกนอกจากนั้นเนี่ยดวงตาเนี่ยเป็นที่ต้องสงสัยอยู่ด้วยสองกลไกนะครับ กลไกแรกก็คือว่าปกติดวงตาเนี่ยจะมีท่อที่เชื่อมต่อกับโพรงจมูกนะครับ เหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่าเอ่อเวลาเราร้องไห้น้ำตาจะไหลออกมาเป็นเหมือนมีน้ำมูกไหลเนี่ย อันนี้เป็นเพราะว่ามันจะมีโพรงต่อกันระหว่างบริเวณมุมหัวตาด้านในนะครับ เป็นท่อระบายน้ำตาลงไปสู่บริเวณจมูก
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เลยมีประเด็นที่คนกังวลกันว่า เอ๊ะ ถ้าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยลอยมา อยู่ติดที่บริเวณดวงตา แล้วอาจจะไหลลงท่อนี้ไปเข้าจมูกคล้ายๆกับกรณีที่เราหายใจเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ
อืม
กับกับอีกกลไกหนึ่งก็คือเอ่อตัวเยื่อบุตาของเราเนี่ยก็เป็นเยื่อเมือกชนิดหนึ่งของร่างกายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยเหมือนเหมือนกรณีไวรัสที่ทำให้เป็นตาแดงเนี่ยก็จะติดโดยการตัวเชื้อเนี่ยมาสัมผัสโดยตรงกับเยื่อบุตาขาวเรา
ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดการติดเชื้อนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยกลไกทั้งสองอันเป็นไปได้นะครับ
อื ม
แต่เนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเชื้อที่ไม่ได้ลอยมาจากอากาศเอง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมาจาก เป็นเสมหะหรือละอองของ สารคัดหลั่งจากร่างกายเช่นน้ำลายหรือหรือเสมหะนะครับที่ผู้ป่วยหรือผู้มีเชื้อเนี่ย
ค่ะ
ไอหรือจามออกมา
ไอกับจามเป็นหลักนะอาจารย์เนาะ
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งคือโอกาสที่ถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ใน คลุกคลีกับผู้ป่วยนะครับถึงขั้นที่จะถูกผู้ป่วยเนี่ยไอหรือจามใส่ดวงตาโดยตรง
ค่ะ
อันนี้โอกาสที่เราจะได้รับเชื้อเข้าไปที่บริเวณเยื่อบุตาเนี่ยก็จะน้อย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเราเดินอยู่ตามชุมชนทั่วไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้ถูกผู้ป่วยเนี่ยมาไอหรือจามรดหน้าเราเนี่ย
อืม
อันเนี้ยไม่ติดนะครับเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
โอกาสที่เชื้อจะลอยมาในอากาศแล้วมาติดเยื่อบุตาเราเนี่ยยังไม่มีรายงานนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับอันที่สองคือการที่เชื้อลอยมาแล้ว ลงท่อท่อระบายน้ำตาที่อยู่บริเวณหัวตาเข้าไปในโพรงจมูกเนี่ย
อืม
นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือว่าคงจะต้องมีปริมาณเชื้ออยู่ในระดับพอสมควร นะครับซึ่งจะทำให้มี
ค่ะ
เชื้อนั้นเนี่ยไหลลงท่อระบายน้ำตาแล้วลงไปที่โพรงจมูกได้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เช่นกันเชื้อโรคที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยไม่สามารถลงไปในท่อน้ำตา
ค่ะ
เข้าสู่โพรงจมูกได้ยังไม่มีรายงานนะครับ
อืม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 
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถูก ผู้ป่วยไอหรือจาม ใส่บริเวณดวงตาโดยตรงเนี่ย ยังไม่มีรายงานว่าเกิดการติดเชื้อนี้นะครับแต่ว่าที่เราแนะนำว่าเราควรจะล้างมือนะครับเพราะว่าถ้าเราไปสัมผัสกับบริเวณที่มีเชื้อโรคอยู่เยอะๆเช่นมีผู้ป่วยมา
อ๋อ
ถมน้ำลายหรือไอจามใส่โต๊ะอยู่แล้วเราไปจับ แล้วมีเชื้อโรคอยู่จำนวนมากเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาป้ายดวงตา
อืมอืม
ก็อาจจะทำให้มีปริมาณเชื้อโรคจำนวนเยอะ เข้าสู่ดวงตาเราก็เลยทำให้เป็นข้อแนะนำว่าเอ่อนอกจากป้ายตาอาจจะไปเข้าปากหรือเอ่อแคะในจมูกอย่างเงี้ยพวกพวกนี้เป็นช่องทางที่อาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปติดได้
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเราเราเลยมีคำที่เราพูดกันว่าเอ่อกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกัน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอ่อราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็รวมทั้ง American Association of Ophthalmology ก็คือเอ่อสมาคมของจักษุแพทย์ที่อเมริกาเนี่ยก็มีการออกแถลงการณ์ว่า สำหรับกรณีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่ที่ต้องดูแลผู้ป่วย กลุ่มนี้โดยตรงนะครับที่เราเห็นอยู่ในข่าวเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ในห้องแลบนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะสัมผัสกับเชื้อเป็นจำนวนมากเนี่ยก็แนะนำที่จะให้ใส่ แว่น กันเชื้อโรคก็คือ goggle
ค่ะ
ด้วยเช่นกันแต่สำหรับประชาชนทั่วไปที่เดินตามท้องถนนเนี่ยคิดว่าการใช้แมสแล้วก็การดูแลสุขอนามัยให้ดี
อืม
ล้างมือบ่อยๆไม่เอามือไป
ขยี้ตาเข้าปากเข้าจมูกอ่า
เข้าปากขยี้ตา หรือแคะจมูกเนี้ย
ค่ะ
ก็คิดว่าเพียงพอต่อการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ครับ
อ่า เพราะว่าเราก็จะเห็นบุคลากรการแพทย์นะคะ ที่เขาดูแลผู้ป่วยอยู่ เขาก็จะใส่ชุดเต็มที่คล้ายๆมืดอวกาศ
ใช่ครับ
แล้วก็ก็จะมี
ใช่ครับ
อ่า มีหมวกพร้อมกับแว่นอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ อาจารย์
ใช่ครับอันนั้นถูกต้องตามมาตรฐานครับเพราะว่าเป็นเป็นผู้ที่จะสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงก็จะต้องมีการป้องกันเต็มที่เป็น
เออ
universal precaution นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวของคนทั่วๆไปก็เหมือนกับ เหมือนกับกรณีที่ไม่ให้เชื้อเข้าไปทางจมูกแล้วก็ช่องปากเหมือนกันเลยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเท่านั้นก็คิดว่าเพียงพอแบบประชาชนอาจจะไม่ถึงขั้นต้องใส่ชุดอวกาศไปเดินตามห้างนะครับ
อ่า <laughs>
ไม่กังวลกันมากเกินไปนะครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ มาคุยกับอาจารย์หมอก็คือจะได้ จะได้คลายความวิตกกังวลว่ามันไม่ขนาดนั้น จริงๆแล้วไวรัสทุกชนิดมันก็ป้องกันได้เหมือนกันหมดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับก็คือเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าส่วนใหญ่ไวรัสเนี่ยมันมักจะมาที่ที่โดยเฉพาะไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแบบกรณีโคโรนาไวรัสหรืออะไรเงี้ยมันมักจะมากับละอองเสมหะหรือน้ำลายของผู้ป่วยมากกว่าที่จะเป็นตัวไวรัสเดี่ยวๆลอยมาในอากาศ
ค่ะ อืม อีกเรื่องนึงเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อยนะคะอาจารย์
ครับ
หลายๆคนบอกว่านอกจากมันกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ หรือว่าผิวหนังทำให้รู้สึกว่ามีอาการระคายเคืองคันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าดวงตาเนี่ย ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าอุ้ยตาฉันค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 ันตาภูมิแพ้มาจากฝุ่นหรือเปล่า อันนี้เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ครับก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงที่เป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้บางคนอาจรู้สึกว่าระคายเคืองตาง่ายนะครับหรือเกิดตาแดงง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเชื้อโรคมันก็มากับฝุ่นนะครับหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่
ค่ะ อืม
เป็นภูมิแพ้ที่เยื่อบุตาอยู่แล้วก็
ค่ะ
มันก็เป็นฝุ่นชนิดหนึ่งที่อาจจะทำให้อาการภูมิแพ้กำเริบมากขึ้น
ฮะ
หรือในคนที่เป็นต้อลมต้อเนื้ออยู่แล้วซึ่งเวลาโดนลมโดนฝุ่นก็ตาจะแดงอยู่แล้วพวกนี้ก็จะทำให้อาการพวกนี้เป็นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็แน่นอนช่วงไหนที่มีฝุ่น พี เอ็ม เยอะๆก็แนะนำว่าเราก็พยายามหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นนะครับเพราะว่านอกจากมีผลกับทางเดินหายใจแล้วก็อาจจะมีผลกับดวงตาได้นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทราบข้อมูลและวิธีการปฏิบัติตัวกันแล้วนะคะ จากอาจารย์หมอศักดิ์ชัย ศาสตราจารย์วุฒิคุณนายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์ หัวหน้าศูนย์ตาธรรมศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนะคะ สุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยงจะกลับมาพบคุณผู้ฟังครั้งต่อไป อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก มีความสุขในการทำงาน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม Business Today Podcast นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีค่ะ